สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่KanaKissค่ะ และในวันนี้นะคะคะน้าก็จะมาชวนทุกคนเนี่ยทำสไลม์ค่ะทำสไลม์อีกแล้วนะคะ หวังว่าก็คงจะไม่เบื่อกันนะคะ และสไลม์ที่คะน้าเนี่ยจะทำในวันนี้นะคะก็คือตาดา นี่เลยค่ะ เป็นยางลบนะคะ ที่คะน้าจะมาทำในวันนี้ก็คือสไลม์ยางลบค่ะคะน้าก็ได้ไอเดียดีๆนี้มาจาก channel ของช่องต่างประเทศนะคะคะน้าก็จะมาลองทำดูนะคะว่าสไลม์ยางลบของคะน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน อ๋อแล้วคุณสมบัติของสไลม์ยางลบเนี่ยมันก็คือเราเนี่ยสามารถนำไปลบดินสอได้จริงๆด้วยค่ะ ว้าว น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ ไปลองทำกัน มาแล้วค่ะ เรามาลงมือทำกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็นำยางลบนี่ค่ะ มาลบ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 ให้ได้ขี้ยางลบให้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะนำมาทำสไลม์ค่ะ ลบเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นขี้ยางลบจากการที่คะน้าเนี่ยนำยางลบมาลบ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 เมื่อกี้ค่ะ เราก็จะนำขี้ยางลบนะคะ มาเทใส่ถ้วยที่เราจะทำสไลม์ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้ายิ่งเราเนี่ยใส่ขี้ยางลบมากแค่ไหนเนี่ย สไลม์ยางลบของเราเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ จะสามารถลบสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าคะน้าก็เอาประมาณนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าเมื่อยเหลือเกิน หลังจากนั้นคะน้าก็จะใส่โลชั่นเข้าไปค่ะ บีบลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะคะน้าก็จะใส่กาวลงไปค่ะ และกาวที่จะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นกาวขุ่นนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาหยดสีผสมอาหารกันค่ะ สีที่คะน้าเลือกใช้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ หยดลงไป นี่นะคะมันก็จะได้เนื้อที่เป็นแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะคะน้าก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ อันนี้ก็เป็นกระปุกแป้งข้าวโพดที่คะน้าเก็บไว้นะคะ คะน้าก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลย คน ประมาณนี้นะคะ แล้วต่อมาเนี่ยเราก็จะใส่กลีเซอรีนบอแรกลงไปค่ะ วันนี้คะน้าก็จะใส่กลีเซอรีนบอแรกลงไปเพียวๆเลยนะคะ จะไม่แบบผสมน้ำนะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองเอามานวดดูค่ะ โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ เนื้อประมาณนี้ค่ะ คะน้าก็จะเอาสไลม์ที่ทำเนี่ยนะคะ คลุกด้วยแป้งข้าวโพดอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อที่แบบว่ามันจะได้ไม่ติดมือนะคะ เวลาที่เราเนี่ยนำไปลบค่ะ คลุกคลุกคลุกไปเลยนะคะ นี่นะคะสไลม์ยางลบของคะน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราจะลองเอาสไลม์ยางลบนี้มาลบกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวคะน้าก็จะมาลองลบให้ดูนะคะว่ามันลบออกไหม นี่เลยค่ะสรุปเลยนะคะว่ายางลบสไลม์เนี่ยใช้ได้ค่ะ สามารถลบดินสอได้จริงๆนะคะโหยสุดยอดไปเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมไปลองทำเล่นดูนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้คะน้าคงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย